โอเคโอ้ย
ยังไงต่อครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับ
สวยงาม โอเค
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ ใส่เอฟเฟกต์อีก ครับผมก็ วันนี้เราจะมาซื้อฟีเจอร์นะครับ กับเกมตลาดน้ำนะ
ตลาดน้ำ
ก็ ตลาดน้ำ
สี่มุมเมือง
เสืองมุมหมี่ก็
จะปวดทำเหี้ยอะไรวะ
ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะซื้อฟีเจอร์ไล่ bet กันนะ โอเค
โอเค
เรามาเริ่มกันที่ bet แปดบาทกันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเราซื้อฟีเจอร์ที่เบ็ด
หกร้อยนะ
เริ่ม ไป ไปชิวชิว
มึงจะไป น้ำไม่อาบ
โอ้ยสัตว์ มึงอะไม่อาบไอ้เหี้ย
โอเคครับ
สกปรกอะเราอะ
กดเริ่มเลยนะฮะ
จัดไป
วันนี้จะเอา
อุ้ย โอเค เออ นี่แบบเบาๆแบบหยอดหยอด
อ่ะหยอดหยอด
แบบหยอดหยอดก่อนหยอดหยอด
แบบยั่วๆฮะ
เออยั่วยั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเบิ่มเบิ่มคือลือตอนท้ายๆตอนตอนอืมเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราพอเออ
เอาเอาอย่างนั้นเหรอ สโลแกนเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวพอเราปรับเบ็ดสูงๆไงมันจะเริ่มแบบโพพาโพพาแล้วไง
ขอให้ได้นะ ไม่เอาเสียนะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่าให้เงาเงา เท่าไหร่นะหกร้อย
หกร้อย
ฟีเจอร์แรกหกร้อย
ทุนสามพัน
สบาย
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 เนี่ยวายออกมาแล้วอย่างเงี้ย
เออวายออกขนาดนี้
สบาย
<laughs> ออกมาให้แค่รอบเดียว
สบายปะล่ะ
สบายไหลสบายเลย
เกลือปะล่ะ
เกลือเกลือเกลือแบบเกลือเหี้ยๆเลยเนี่ย ทำอะไรลงไปเนี่ย
วันนี้สงสัยว่าจะได้กินไข่ต้มนะฮะ
เออไข่ต้มกับมาม่า ชัวร์ไข่ต้มกับมาม่ามึงไปมึงไปต้มน้ำร้อนมึงไปต้มน้ำร้อนรอเลย
<laughs> โอเค ไล่เบ็ดครับซื้อฟีเจอร์ เก้าร้อยไป
ต่อเลย ไปต้มน้ำร้อนรอเลยนะ
โอเคได้ครับเพื่อน
เหี้ย
เพื่อนๆดูไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบบเกลือแบบนี้ก็ต้มมาม่านะครับ
แดกมาม่าไป ไป
เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิ
เงี้ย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 น่ะ
ชอบเหลือเกินนะ ไม่รู้เป็นอะไรอะเพลงนี้ โอ้โห
ผมทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
โอ้โห มึงเรียกจ่ามาเคลียร์ดิตอนเนี้ยโอ้โห เฮีย
<laughs>
อะไรขนาดนั้นน่ะ
ไหลเป็นน้ำตกอะครับจ่า
โอ้โห ลื่นอ่ะแบบลื่นเลยอ่ะโอ้ไม่ต้องหยอดจาระบีเลยเฮียลื่นปืนลื่นปืนเลยอ่ะ
เลย ได้ทียี่สิบแปดบาทนี้
โอ้โหเฮีย โอ้มาม่าแพ็คหนึ่งยังไม่ได้เลยมั้ยเนี่ยเฮีย เดี๋ยวนี้อะไรก็แพงไปหมด
โอ้โหดูดิเงินรวมร้อยหนึ่ง
ขนาดเล่นเกมยังแพงเลย
โอ้โหไปยี่สิบบาท
อ๋อ ไม่ท้ออยู่แล้วเรามาเพื่อ
อย่ามาท้อดิ
อุ้ยเรามาเพื่อท่านผู้ชมนะฮะ อุ้ยอุ้ย scatter กี่ตัววะเมื่อกี้
โอ้โหได้สิบสี่ครั้งอ่ะ
ห้าตัว
สุดจีอ่ะสุดจีอ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดหมดก็คือหมดแล้วนะเพื่อน
เออก็ก็ต้มมาม่ารอแล้วไม่เป็นไร
โอ้ยเอาว่ะ ทรงดีว่ะ
ทรงดีเหรอ
อืม
ทรง เอ เปล่า
โอเคนั่นแหละ
อ้าวก็ทรงดีไง
โอเค ทรงบีไม่ได้เหรอ
ทรง บี ทรง ซี เหรอ
อืม
อะไรครับเนี่ย
โอเคครับผมเรามาต่อดีกว่านะครับ
เอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้โหดูดิ
เอาเว้ย เอาหน่อยนะ คูณหกแล้วนะ
ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ
ขอแบบจังหนับเหรอ
ขอเบิ่มเบิ่มอ่ะ
ขอเบิ่มเบิ่มอ่ะ แบมแบมเลยนะขอแบบแบมแบมเลยนะ
ขอแบบให้รู้เรื่องกับเบื้องลั่นไปเลยอ่ะ
รู้เรื่องกับเบื้องล่างด้วย คำพูดมึงเยอะจังวะ
ความพูดมากมายความหมายเท่าเดิมอ่ะเพื่อน
เออเออใช่แหละใช่แหละ ตอนนี้เรา โอ้โห
ๆเราขาดทุนอยู่สองพันครับเพื่อนๆ
เหงาสัส
เอ้ยได้วายอยู่
สวย
อุ้ยสวย อุ้ยวายสองตัว ก็มาดิฮูกฮูก
ไป โอ้โหโอ้โห
ก็มาดิฮูกฮูกกับเพื่อนๆ
โอ้โหขอแบบไปต่อเฮ้ย
อย่าเหย่ามากดิตอนนี้
โดนโดนเบรกโดนเบรก
กำไรพันแปดแล้วนะ จากสามพันนะ
อุ้ย
โอ้โห
เหลืออีกห้า
บวกมาสามพันแปด
เหลืออีกห้า
ห้าฟรีสปิน
คูณสิบหก
จัดไปขอขอหน่อยขอหน่อย แจกหน่อย
มะม่วงลองกองดอกไม้อะไรก็ได้เอามาเหอะ
อือหื อ
เอาหมดตอนเนี้ย
เอาหมดใช่ไหม
เอาหมด
เอาน้อยหนาบกินอ่ะ
เอาน้อยหน่าไปกินโอ้โห โอ้โหย้อนไวมากเอาน้อยหน่าไปกินย้อนไวมาก
<laughs> โอเคครับตอนนี้ก็ เท่าไหร่เนี่ยสี่พันหก
ชุดใหญ่ว่ะ
ชุดใหญ่นะ
ถือว่า
เบิ่มเบิ่มคือลือ
เออเบิ่มลือเบิ่มเบิ่มลือเรือ
ก็ อันนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย เราสามพันนะบวกมาสองพัน
เออ
เราจะเล่นต่อดีป่ะหรือว่าแบบ เดี๋ยวพอดีกว่าเมื่อกี้แม่งแบบโหดมากเลยนะ
มัน มันนิดเดียวเองอ่ะเออเอ้ยกูว่ามันมาแล้วนะเอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม
อ่ะงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ม bet อ่ะงั้นเดี๋ยว feature เดิม
โอ้ โอเค
ดูดิครับว่าจะขนาดไหนครับ
เพื่อนๆดูไว้นะนี่ครบนี่คือคนโลภนะ คนโลภสองพันยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
<laughs> หลงหลง
หลงลืม
หลงว่าหลงคืนเหรอ
เออเริ่มเอ๋อแล้วแค่ช่วงนี้เริ่มเอ๋อแล้ว
ตาลายไปหมดใช่ไหมปั่นแต่ตลอด
เออ ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรทำวันวัน
ช่วงโควิดด้วยนะโหหาแต่หู
สวย
เพื่อน
สวย
ช็อตนี้ครับ
สวย
หูย
สวย
ล้อมะเขือพวงอะไรครับเพื่อนๆดูดิ
สวย
โอ้โห เต็มกระดานครับเพื่อนๆโอ้โห
สวย สวย สวยหมดอ่ะเหี้ยอะไรก็ได้สวยหมดอ่ะกูอ่ะ
เชี่ยเต็มกระดานคูณเจ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยหกพันสาม
โอ้ถ้าเมื่อกี้นี่คูณคูณเยอะๆนะโอ้โห
คูณเยอะๆโอ้โห เกษียณอะ
พิมพ์เลยเออเกษียณเลยเหรอ
เออเกษียณเลย
เฮียเกษียณเลยเหรอวะ สัตว์เป้ามึงไกลมากเลยนะ
<laughs> มามาวายไป
มาอีกแล้ววะโอ้ยออกมาขนาดนี้ยังไง
ยังไงอะครับยังไงอะครับโหใจร้ายจังสันอะ
เออ ใจร้ายจังสันอ่ะ
อืม
คนคนนี้ในนี่
<laughs> สั่นอะ
อ๋อสันสัน
เออ
จังสันจังสัน
เออ
ไอ้เหี้ย
อ่าตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยโห ทุนสามพันบวกมาสี่พันแปด
เมื่อกี้ก็เท่าไหร่นะซื้อไปพันห้านี่ก็โอ้โห
เอาไงอะเอาไงอะ
โอ้โห
อยากโลภอีกบ้างล่ะ เออดูดิดูดิว้าว
เฮ้ยแต่มัน feel feel มันได้ว่ะ feel มันได้ว่ะ feel มันได้ว่ะเออไปต่อไหม
คือมันได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนกึ๊บนึง แป๊บนึงกินน้ำแป๊บ
อึก อึก พูดไปเรื่อยเนี่ย
โอเค ก็เอาไงดีเพื่อน
ต่อดิ รออะไร
ต่อก็รออะไรอ่ะก็สี่สิบไปดี
เออ
แบบแบบโลภอ่ะแบบคนโลภอ่ะครับ
โล บ้าแล้วมึงอ่ะมึงอ่ะเป็นบ้าแล้ว
แบบคนโลภอ่ะครับ
ถ้ารอบนี้เกินกูเลิกเหอะเชื่อกู
อ่าถ้ารอบนี้เกลือก็เลิกเลย
จริง
ถ้าได้ก็เลิก เลิกดีไหม
ฮะ
ถ้าได้แล้วเลิกดีไหม
ก็ควรนะ ก็ควรนะ
<laughs>
พูดเหมือนไม่อยากเลิกอ่ะ
ก็ดูดิมันแจกอยู่อะดูดิโห
โอ้ย
ดูดิ
อืม
อื้อหือดูดิไม่ต้องพูดเยอะอะดูดิ
ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
เออ ให้ภาพมันเล่าเรื่องอะ
โอ้โหพรึบอ่ะพรึบอ่ะคูณห้าแล้ว
หมุนฟรีอีกสิบทีเนี่ยอื้อหือ
ไปต่อ ฟลุป
ยังไงต่อครับ
โอเคโอ้ย
ยังไงต่อครับให้ภาพมันเล่าเรื่องครับโหสั่นอีกแล้ว
สวยงาม จังสันอีกแล้วเหรอ
อืมจังสั่นอีกแล้ว
จังสันอีกแล้ว ระวังไม่กะบางนา
อะไรครับ
เออคือแบบว่ากูก็พูดไปเรื่อยแหละ
โอเค
บางทีมึงก็ไม่ต้องทักก็ได้เหี้ยปล่อยมันผ่านไปบ้างก็ได้เหี้ย
โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคเรามาลุ้นเกมกันดีกว่า
โอ้
อิ่มเลยว่ะวันนี้
ไปต่อดิ ถือว่า ฟีเจอร์นี้ก็ยังกำไรอยู่เนาะ
อืมกำไรอยู่
กำไรนิดนึง
อืมมาฟิน
ถามว่าท้อไหม
บอกเลยว่าไม่ครับ
เฮ้ย
บอกเลยว่าไม่ครับ
ฉันตอบเลยว่าไม่
ไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อโลภคนโลภ
เชื่อแหละ อุ้ยเอาอีกแล้วห้าตัว
เอาอีกแล้วครับเบิ่มเบิ่มคือลือครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สำคัญเลยเนี่ย ฟีเจอร์นี้สำคัญเลย ต้องมาแล้ว เพราะว่าถ้ามึงไม่มากูก็ไม่มีอะไรให้มึงอีกแล้ว
ถ้ามึงไม่มากูก็เลิกแล้ว
ถ้ามึงไม่มากูก็เลิกแล้ว อย่าไปท้อครับเพื่อนๆ
เงียบครับเพื่อนๆเงียบครับ
ครับ
เฮ้ยได้วายอยู่ โอเคอยู่ครับโอ้โหวายสองช่อง โอเคครับวายสามช่อง โอ้โห
โอวายโอวายโอวาย
ไปต่อครับ
ครับครับ ครับครับ เหมือนเรากำไรมาเล่นนะตอนนี้ ช่วงนี้ใช้เงินก็ต้องระวังกันหน่อยนะ
ช่วงโควิดนะครับ
เออ
หารายได้เพิ่มหลายๆทางเนาะ
เออ
เนี่ยรายได้เนี่ยแหละเพิ่มหลายๆทางอ่าหมุนรายเน็ตเป็นมีปัญหา
สงสัยเน็ตไม่ดี
โอ้ยตาลาย
อื
เฮ้ยจะเกลือจริงเหรอครับเนี่ย
ม
โอเคไว้มาครับ โอเคครับได้อยู่ได้อยู่นะ โอเคไว้สองช่องจัดไป อือหือ
คือเดือคือเดือ
คือดี
เออคือเดือ
โอ้โห เหยียบหมื่นแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ย
เออ วิงอ่ะวิงอ่ะ
ได้ได้ค่าข้าวเดือนนึงแล้วเนี่ย
โอ้โหเสียดายวายว่ะ
โอเคเราพอดีกว่า พอเลย ได้ขนาดนี้แล้วก็
ใช่มันเริ่มมันเริ่มเบาแล้วนะ
อืม
เออมันเริ่มเบาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเสียไม่เอาดีกว่า ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกับ ช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับครับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเทคนิคดีๆก็มาดูนะครับ
อย่าลืม ไลน์ แอดของพวกเรากันด้วยนะฮะก็ แตกดีๆอย่างนี้พวกผมก็อยากจะแจกเนาะ
อืม
อาจจะมีแจกเงินนิดๆหน่อยๆอะไรนะ
จะมาบอกโอเคก็
เออ เดี๋ยวไปเจอกันใน ไลน์ แอดหรือก็ กดติดตามกันไว้
ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ